สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีการเลือกปืนมือสอง ว่าจะมีจุดไหนบ้างนะครับที่ควรให้ความสนใจ จุดไหนบ้างที่ควรที่จะต้องสังเกตนะครับเพื่อที่ว่ารับปืนมาแล้วเนี่ยการใช้งานปืนกระบอกนั้นจะได้ปลอดภัย หรือถ้าบางจุดเนี่ยมีปัญหา จะได้ทำการซ่อมแซมซะให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะรับตัวปืนกระบอกนั้นๆมานะครับโดยที่อาวุธปืนที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยทุกกระบอกนะครับถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัวแทนหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับให้ดูกันนะ เริ่มต้นนะครับเอาอยู่ใกล้มือสุดก็คือกระบอกนี้ Sig Sauer นะครับ P320SP นะครับไอ้เจ้าปืนแบบนี้เป็นปืนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องดูให้ดีนะครับว่าป.4 เนี่ยสามารถที่จะโอนใน 5 ปีเนี่ยได้หรือไม่บางที่ก็ไม่เหมือนกัน บางที่โอนได้บางที่โอนไม่ได้ดูให้ดีนะครับถ้าสมมติว่าโอนได้จะดูตรงไหนบ้างนะกับปืนกระบอกนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยให้ดูที่ภายนอกเลย นะว่าผิวเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับมีรอยนะช้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับจะมีรอยขีดข่วนจากการใช้งาน นะซองพกนอกหรือเปล่านะครับก็ดูนะอันนี้ก็ถือว่าไม่มีนะครับหรือว่าน้อยมากนะครับศูนย์เป็นไงบ้างนะครับ ยังโอเคอยู่ไหม ดูซิอันนี้คือสังเกตจากภายนอกก่อนนะครับ ตรวจสอบเรื่องของแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนเนี่ยต้องมีคู่ปืนเนี่ย2แมกกาซีนนะครับแบบนี้ โอเค จากนั้นนะครับเมื่อตรวจสอบภายนอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ขออนุญาตเจ้าของนะครับเพื่อที่จะดูภายในบ้างนะเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัยทำการถอด เพื่อดูภายใน ดูซิว่า ภายในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูที่โครงปืนก่อน นะ เกิดสนิมขึ้นไหม นะจุดนี้เป็นจุดที่ต้องดูนะครับเรื่องของสนิม ไม่มีนะครับ สปริง recoil มีไหมสนิม โอเคนะครับผ่านไปตัวลำกล้องดูซิ เกลียวภายในลำกล้องเป็นไงบ้างนะครับ ยังใสๆอยู่นะครับดูซิว่ามีรอยบิ่นรอยอะไรไหม ไม่มีนะครับไม่มีนะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับนะแต่ก็ต้องตรวจเช็คดูให้ดีนะบางทีมันก็อาจจะมีรอยสึกหรอนะครับรอยบิ่นก็ว่ากันไปนะ ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยเสียงนะครับเสียงผมแหบนิดนึงนะครับไม่สบาย นะ ประกอบกลับคืนนะครับ ผ่านไป อันนี้คือกระบอกที่1นะครับแบบเข็มพุ่งนะก็จะใช้ด้วยกันได้หมดนะครับกับปืนสไตล์เดียวกันนะครับแบบ ก๊อกนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะ ผ่านนะครับตัว เข็มพุ่งนะครับ สรุปนะดูภายนอกดูภายในดูอุปกรณ์นะครับว่าให้มาครบไหม นะถ้า ครบนะครับก็โอเคจับได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนเรื่องของการยิงเนี่ยก็อาจจะขออนุญาตเจ้าของนะครับว่าถ้าอยากจะทดสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของตัวปืนนะครับเรื่องของศูนย์ต่างๆเนี่ยก็ไปทดสอบที่สนามยิงปืนถ้าเผื่อเจ้าของเนี่ยสะดวกนะครับก็นัดกันไปได้นะผ่านไปนะครับต่อไปนะครับปืนแบบลูกโม่แบบนี้ เจ้าตัวนี้คือตัว Taurus M94 นะครับ ปืนปลอดภัย สิ่งที่ต้องดูนะครับของตัวลูกโม่นะครับประเภทนี้นะนั่นก็คือเรื่องของ การทำงานนะครับของตัวปืน ลองขออนุญาตเจ้าของนะครับ ง้างนกนะลองดูซิว่ามีจังหวะติดขาดคืดคาดไหม ลองดูซิ ลองขอเหนี่ยวแบบ double ดูนะครับแต่ก็ทำการลองไว้นิดนึงนะลองตรงนี้ไว้นะครับ ดูซิ ลองเหนี่ยวดูนะครับว่ามันมีจังหวะคืดคาดติดขัดไหม นะ ดู รอบๆนะครับว่ามีสนิมขึ้นหรือไม่อย่างไร นะครับดูซิ ไม่มีนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือภายในนะครับประกับยางตัวนี้จำเป็นจะต้องทำการถอดนะหมุนน็อตออกมานะครับถอดดูว่ามีสนิมเนี่ยขึ้นอยู่หรือไม่ นะตรงนี้ต้องดูนะครับต้องดู บางทีมันขึ้นสนิมอยู่เนี่ยเราจะได้ทำการขัดสนิมออกแล้วก็ลงน้ำมันเอาไว้นะแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้ นะโอเค ศูนย์เป็นไงบ้างนะครับแบบนี้ของผมเนี่ยบิ่น นะก็อาจจะหาซื้อนะครับศูนย์เนี่ยมาเปลี่ยน นะนี่นะครับจุดนี้ โอเคภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับของตัวลูกโม่จุด22นะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับลองดูที่ตัวลูกโม่ขนาดจุด38บ้าง Smith & Wesson นะครับ นะกระบอกนี้นะครับ ปืนปลอดภัย จุดที่ต้องดูนะครับของตัวลูกโม่นะครับขนาดจุด38ก็คือการล็อกโม่ มันจะต้องขยับได้เล็กน้อยนิดเดียวนะครับแบบนี้ ไม่แต่ว่าถ้าเผื่อว่าขยับได้เยอะนะครับแบบคืดคาดคืดคาดไปเลยเนี่ยอันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะอาจจะมีชิ้นส่วนนะครับบางชิ้นที่อาจจะเกิดการสึก ก็ต้องให้ช่างเนี่ยไปตรวจสอบดูนะครับแต่ปกติแล้วต้องขยับได้ประมาณนี้นะครับเล็กน้อยนะเล็กน้อยนะครับ เปิดดูนะครับภายใน แล้วก็เรื่องของการขยับนะครับ นะของตัวโม่เนี่ยนิดหน่อยนะให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคืดคาดคืดคาดโอ้โหแบบอันนี้ก็เยอะไปนะครับนะจุดนี้นะครับ ดูที่ ช่องว่างหน้าโม่นะครับ ดูซิ แทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับแบบนี้คือดีนะ บางรุ่นบางโม่นะครับมันอาจจะห่างอันเนี้ยมันจะทำให้แก๊สเนี่ยรั่วไหลออกไปเยอะนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับของปืนนั้นๆไม่เหมือนกัน นะของสมิธก็มีนิดหน่อยนะครับนิดเดียว นะนิดเดียวนะครับการทำงานนะครับของตัวปืนดูซิลองเหนียวดูนะครับอันนี้เป็น ชนวนกลางนะครับก็ ยิงแห้งเลยนะครับไดไฟนะ ก็โอเคนะครับปกตินะซิงเกิลเป็นไงบ้างนะครับได้การหมุนนะครับของโม่ปกติดีนะครับสนิม นะตรวจเช็คนะครับเรื่องของสนิม มีไหมนะครับเช่นกันนะครับปืนลูกโม่ทุกกระบอกเลย จุดที่น่าห่วงก็คือใต้ประกับ ต้องเปิดออกมานะเปิดมาดูนะครับถ้ามีสนิมเนี่ยก็ให้รีบดำเนินการนะครับแก้ไข ขัดสนิมออกแล้วก็อาจจะลงน้ำมันไว้นะครับถ้ามันเป็นเยอะมากก็ควรที่จะต้องให้ช่างเนี่ยทำการรมดำใหม่ นะแค่นี้นะครับนี่คือตัวลูกโม่38ผ่าน ต่อไปนะครับมาดูที่ปืนขนาด.45บ้างนะครับโค นะแบบนี้ นี่นะครับปืนแบบนี้นะ ปืนปลอดภัยนะครับปืนแมกกาซีน นะ ปืนปลอดภัยลดนกลงนะครับนี่ สิ่งที่ต้องดูก็คือดูจากภายนอก นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเกิดสนิมขึ้นจุดไหนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปืนมือสองนะครับของค่ายโคนะแบบเนี้ยมักจะเป็นสนิมที่ผิวเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดด้านหน้านะครับด้านหลังหรือโครงปืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่รอดนะครับเรื่องของสนิมเนื่องจากว่าตัวปืนเนี่ยทำมาจากเหล็ก นะแล้วก็ด้วยอายุอานามของปืนโค้เนี่ยก็อายุมากนะครับส่วนใหญ่มือสองเนี่ยก็จะเป็นสนิมเพราะนั้นก็ต้องดูให้ดีว่าเป็นมากหรือเป็นน้อยนะก็ประเมินเอานะครับ นี่นะครับลองดูนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับภายในประกับนี้ให้เปิดนะเปิดออกมาดูนะครับเป็นหรือไม่เหมือนกันนะครับปืนทุกกระบอกที่มีการใส่ประกับเข้าไปไม่ว่าจะเป็นยางหรือไม้เนี่ยต้องเปิดดูข้างในนะครับทุกๆกระบอกเลยว่าเกิดสนิมขึ้นหรือไม่ถ้ามีน้ำมันเยิ้มก็ให้เช็ดให้แห้งนะครับอย่าให้มันชื้นนะฮะ นี่ จากนั้นนะครับก็ไปดูที่เรื่องของแมกกาซีนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี2แมกกาซีนนอกจากว่าปืนกระบอกนั้นนะครับหรือว่ารุ่นนั้นๆเนี่ยมันจะเก่ามากๆก็อาจจะมีคู่ตัวปืนมาแค่แม็กเดียว นะก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของแมกกาซีนนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะให้ดีนะครับก็ควรที่จะต้องถอดไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาดูนะว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ตัวนี้ผมอาจจะถอดไม่สะดวกนะก็ให้ถอดดูด้วยนะครับภายใน นะผ่านไปนะครับแบบ1911โอเค ต่อไปนะครับลูกโม่ แบบนี้ นี่นะครับ ถ้าบางคนเนี่ยไปจับนะครับค่ายเทารัฐ นะค่ายเทารัฐนะครับที่เป็นโมเดลที่สามารถสับเปลี่ยนโม่ได้สิ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของ ไอ้เจ้าตัวโม่นี้ นะ ดูนะครับว่ามันล็อกได้แน่นหนาดีไหม นะเปลี่ยนเนี่ย ได้ smooth ราบรื่นหรือเปล่านะครับลองดูนะครับทั้ง2โม่เลย นะ ลองดูนะครับมันจะมีโมเดลที่สามารถเปลี่ยนโม่ได้ก็คือตัว992นะครับอันนี้แล้วก็692นะลองดูนะครับ โอเคนี่คือเบื้องต้นนะถ้าสามารถสับเปลี่ยนโม่ได้การสับเปลี่ยนโม่นั้นจะต้องทำได้แบบ smooth ราบรื่นไม่ติดขัดแต่อย่างใด นะ กลไกนะครับเป็นไงบ้าง นะฮะลองเหนียวดูนะครับ โอเคซิงเกิลล่ะ ใช้งานได้นะครับปกตินะ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดูนะให้ละเอียดนะครับทุกๆจุด นะครับเป็นอย่างไรบ้าง นะ ผ่านนะครับลูกโม่ ต่อไป 357 แมกนัม กระบอกนี้นะครับ ปลอดภัย เช่นกันนะครับคล้ายๆกับตัวสมิธ การดูเนี่ยจะคล้ายๆกันเหมือนกับตัวลูกโม่นะครับ.38นะเหมือนกันเลยนะครับการขยับการล็อกโม่นะการเดินหน้าถอยหลังนะครับของตัวโม่ นะทำได้ไปอย่างไรบ้างนะครับภายในประกับเกิดสนิมขึ้นหรือไม่ก็ต้องตรวจเช็คดูให้ดีนะครับคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับ ดูให้ละเอียดนะ ดูให้ดีนะครับ โอเค การบริหารกลไกนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง single โอเค double ประมาณนี้นะครับ ต่อไปปืนจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือ Rock Island Armory จากฟิลิปปินส์นะครับ นะปืนแบบนี้ดูยังไงบ้างนะครับ เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ ดูที่ผิวก่อนเลยนะอันดับแรกนะครับผิวเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรียบร้อยดีหรือไม่ ดูก่อนนะครับในเบื้องต้น ดูซิ ค่อยๆดูไปนะครับ เรียบร้อยดี ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะครับศูนย์ก็ยังโอเคอยู่ นะประมาณนี้นะครับ ปกติดีนะครับแมกกาซีนดูซิ จะมีคู่ตัวปืนเนี่ยอยู่2แม็ก ครับ2แมกกาซีนนะครับแบบนี้ ขนาด.45 ACP นะ ครบนะครับแมกกาซีนครบ จากนั้นนะครับดูซิว่าการเข้า safe นะ เข้าได้ปกติดีไหม ปกติดีนะครับ แล้วดูจังหวะนะครับ ถ้าเผื่อว่ากดไกแล้วเนี่ย แล้วปลด safe นะดูนะครับว่านกตามหรือเปล่านะระมัดระวังนะครับ 1911 เนี่ยก็มีนะครับปืนที่เก่ามากๆนะมันจะเกิดการสึกนะครับ เวลาเราเข้า safe ปุ๊บนะครับแล้วเหนี่ยวไกเนี่ยปรากฏว่าปลด safe ปุ๊บนกฟาดเพี้ยเลยนะครับ อันนี้อันตรายมาก ต้องระมัดระวังนะครับ ตรวจเช็คดูให้ดี กระบอกนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เรียบร้อยดี ผ่านนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นปืน.45นะครับ จาก ฟิลิปปินส์นะ ต่อไปนะครับ.22นะครับ กระบอกนี้ Sig Sauer Mosquito ปืนปลอดภัยนะครับ ลดนกลงนะฮะ สิ่งที่ต้องดูนะครับก็คือดูเรื่องของผิว นะเจ้าตัวนี้ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้จำเป็นนะครับที่จะต้องถอดดูนิดหนึ่ง นะทำไมต้องถอดดูนะครับ เนื่องจากว่ากระสุน.22เนี่ยบางทีนะครับบางทีเนี่ยเรายิงเข้าไปนะครับ แล้วแรงขับมันไม่พอ กระสุนเนี่ยมันไปคาอยู่ หัวกระสุนเนี่ยคาอยู่ แล้วบางท่านก็ไม่รู้นะครับ ยิงซ้ำเข้าไปพัวนะก็เรียบร้อยนะครับ เกิดเป็นแว่นเลย นะต้องตรวจเช็คในลำกล้องดูให้ดีนะครับการถอดก็ ค้างสไลด์ก่อน ค้างสไลด์นะครับ แล้วก็บิดไอ้เจ้าตัวนี้ นะขึ้นไปนะครับด้านบน แล้วก็ทำการยก ขึ้นแค่นี้นะครับ ตัวที่ต้องดูก็คือไอ้เจ้าลำกล้องนี่แหละนะข้างใน ดูซิว่า มันปกติดีไหม นะครับ ดูโอเค อย่างนี้ปกติดีนะครับ ภายนอกก็ ไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่บิ่น หรือว่าชิ้นส่วนเนี่ยแตกหักแต่อย่างใดนะใช้ได้นะครับ ภายใน ดูซิ อันนี้คือตัวสปริง recoil นะครับ แล้วก็ตัว guide rod นะปัญหาส่วนหนึ่งนะครับของตัว Sig Sauer Mosquito เนี่ยก็คือเรื่องของสปริง recoil ปกตินะครับจากโรงงานเนี่ยจะต้องให้มา 2 อันไอ้เจ้าตัวสปริง recoil นะครับ อันหนึ่งเนี่ยเอาไว้ใช้ยิงสำหรับลูก High Velocity ความเร็วสูง อีกอันหนึงเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับยิงลูก Standard Velocity ของผมที่ได้มาเนี่ยมันสำหรับยิงลูก High Velocity นะครับความเร็วสูง ถ้าเผื่อว่าใช้สปริงอันนี้ไปยิงกับลูกธรรมดานะความเร็วมาตรฐานเนี่ยจะเกิดอาการติดขัดเหมือนที่เห็นไปในคลิปนะครับ นะเจ้าตัวนี้จะต้องตรวจเช็คดูให้ดีว่ามีสปริงกี่อันนะถ้าอันเดียวเนี่ยต้องดูนะครับว่ามันคือสำหรับเอาไว้ยิงลูกแบบไหน นะตัวนี้ต้องดูนะครับต้องดู โอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับปกติดี ประกอบกับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ก็ไม่ยาก ใส่ตัว guide rod นะครับแล้วก็ตัวสปริง recoil ใส่ด้านไหนก็ได้ นะ แล้วก็เอาตัวสไลด์นะครับ ทิ่มให้ตรง ขยับนิดนึงนะครับ เรียบร้อย เสร็จนะครับ แค่นี้อันนี้ก็คือตัว Sig Sauer Mosquito นะ ผ่าน ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะเจ้าตัวนี้ ตัวปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับแบบนี้ นะครับปืนปลอดภัยนะ วิธีการดูนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย การดูก็คือดูเรื่องของทะเบียนก่อนอันดับแรก นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะคือเป็นการสวมทะเบียนกันต้องดูให้ดีนะครับว่าทะเบียนเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายจริงไหมนะครับเจ้าปืนแบบนี้ แล้วก็เมื่อทะเบียนผ่านแล้วนะครับดูที่เรื่องของกลไกการทำงาน นะเรื่องของการดีดปลอกนะครับว่า ตัวดีดปลอกเนี่ยโอเคไหมนะครับยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่ากระบอกนี้โอเคนะครับทดสอบยิงก็หลายครั้งนะปกติดีนะครับแล้วก็เรื่องของผิว ปกติเลยนะครับของปืนหักลำไทยประดิษฐ์ขนาด12เนี่ย ก็จะมีผิวที่เรียกว่าโอ้โหเละเทะเลยนะแรกๆนะครับจะต้องให้ช่างเนี่ยไปทำผิวหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูนะครับแล้วก็ต้องประเมินนะครับว่าในห่วงของคะแนนเนี่ยเรารับได้ไหมกับสภาพปืนแบบนั้นนะครับนี่ ก็ดูให้ดีนะครับเรื่องของ การง้างนกนะครับล็อกได้ปกตินะครับยิงได้ ปกตินะ โอเค อันนี้คือการดูนะครับในภาพรวมไอ้เจ้าปืนประเภทหักลำไทยประดิษฐ์เนี่ยที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษก็คือเรื่องของทะเบียนตรวจสอบตรวจเช็คดูให้ดีนะครับว่าทะเบียนปืนเนี่ยกับใบป.4 เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า ยังไม่พอนะครับก็ต้องไปตรวจสอบที่อำเภอว่ามีอยู่ในระบบไหม ถ้ามีก็โอเคนะครับสามารถที่จะตกลงแล้วก็รับโอนกันได้แต่ถ้าไม่มีเนี่ยอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า มันอาจจะไม่ชอบมาพากลก็หลีกเลี่ยงนะครับระมัดระวังนะ และสำหรับคนที่รับโอนปืนมานะครับไอ้เจ้าตัวหักลำไทยประดิษฐ์แบบนี้อย่าพึ่งไปยิงลูกธรรมดา นะ มือเนี่ยจะบาดเจ็บได้นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นยิงปืนประเภทนี้ให้ใช้เม็ดตะกั่วเนี่ยแกะออกมาก่อนนะเหลือสัก5เม็ดปกติมี9เม็ดนะครับโอบักเนี่ยเอาออกสัก4นะครับเหลือไว้แค่5นะแล้วก็ฝึกยิงดูครับว่า recoil เนี่ยประมาณไหน สำหรับคนที่จะเริ่มต้นยิงนะครับปืนหักลำไทยประดิษฐ์แบบมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย นะโอเค ผ่านไปนะครับ เสียงแหบมากเลยนะก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนสมาชิกนะอาจจะฟังไม่ค่อยถนัดนะแต่ก็พยายามจะสื่อสารนะครับให้ได้หลายๆจุดนะครับให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาปืนมือสองนะครับเนื่องจากปืนมือสองเนี่ยถ้าเผื่อว่าเทียบในเรื่องของคะแนนเนี่ยก็จะประหยัดกว่าปืนมือหนึ่งเนี่ยโอ้โห ก็หลายหมื่นอยู่นะครับให้กำลังใจนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ